ก้าวไกลจุดไฟเผาเมือง
โอ้โห
อันนี้อนุสนธิจากรายการเช้าของผมหรือเปล่า
เมื่อเช้าขับรถมาแล้วก็ฟังอาจารย์ดรเจตโทนวนิกนะฮะมาชนิดที่โอ้โห
ครับ ฮะ
นะฮะต้องบอกว่าไม่ไม่มีเวลาช่วงไหนที่จะต้องกระพริบตาเลยถ้าเป็นมวยบนเวทีนะฮะ
คือ คือเวลามันประมาณสักสิบห้านาที
ฮะ ครับ
ผมเนี่ยนิ่งเลย
ฮะคือคือถ้าหนุ่มมามาสวนนะเนี่ยผมจะเคืองมากเลยอาจารย์กำลังจะไปเนี่ยนะฮะพอหนุ่มจะสวนเนี่ยใจเย็นๆหนุ่มอย่าเพิ่งสวนให้อาจารย์พูดให้จบ
ฮะ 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 ผมปล่อยไหลเลยฮะอ
อ่า อืมอืมื
ม
ก็คิดว่าหลายท่านคงได้ฟังดรเจตโทนวนิกนะครับพูดถึงเรื่องของประเด็นพรรคก้าวไกลในรายการของพี่โก้เมื่อเช้าสนามข่าวนะครับแล้วก็มีประเด็นที่พูดถึงพรรคก้าวไกลแล้วก็ไกลจริงๆ
อืม
อาจารย์เจตเนี่ยท่านดึงเวลาย้อนกลับไปถึงสมัยกรุงศรีอยุธยากรุงศรีอยุธยาก่อนที่จะเสียกรุงครั้งที่สอง
อืม ครับ
บรรยากาศตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นอาจารย์ก็มองย้อนกลับมาเทียบเคียงกับสิ่งที่เกิดขึ้นณเวลานี้
ครับ
คนอื่นเขาอาจจะมองเรื่องของนักการทูตสิบแปดประเทศว่าเป็นเพียงแค่การชักศึกเข้าบ้าน
อืม
แต่อาจารย์เจตมองว่านี่คือเปิดประตูเมืองเลยครับ
ครับผม
นะฮะเปิดประตูเมืองให้พม่าเข้าทางด้านทิศไหนก็ไม่รู้พี่โก้เป็นยังไงฮะเรื่องในตอนนั้น
ฮะ ฮะ แต่เรื่องมันโดยบังเอิญมากนะฮะ
ครับฮะ
คือวันที่เจ็ดพรุ่งนี้เนี่ย
ครับ
มันคือวันที่เกิดเหตุ เปิดประตูให้พม่าเข้ามาเนี่ยนะวันที่เจ็ดสิงหาพุทธศักราชสองพันหนึ่งร้อยสิบสองเดือน้เก้าเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ โอ ครับ
เป็นวันสำคัญที่เราเสียกรุงครั้งที่หนึ่งนะฮะ
ครับ
เพราะว่าพญาจักรีเนี่ยให้สัญญาณแก่พม่าเข้าตรีเอ้ยเข้าตรีกรุงศรีอยุธยาเปิดประตูเมืองแล้วทำให้พม่าเข้ามายึดพระนครสำเร็จแล้วก็หลังจากนั้นกรุงศรีอยุธยาก็ตกเป็นเมืองขึ้นของอาณาจักรตองอูมายาวเลยแล้วก็เนี่ยต้องส่งพระนเรศวรไปอะไรต่างๆเนี่ยนะ
ครับ อืม ครับ
ไปเป็นตัวประกันนะเนาะ
ครับ
ซึ่งเรื่องราวนี้ถ้าเกิดย้อนประวัติศาสตร์ในช่วงพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะในเดือนตุลาเนี่ย พระเจ้าบุเรงนองเนี่ยเขานำทัพนะเข้ารุกรานกรุงศรีอยุธยานะฮะเข้ามาทางด่านแม่ละเมาก็ยกมาเจ็ดทัพเลยนะฮะ
ครับ
ตอนนั้นก็มีพระมหาอุปราชเจ้าเมืองแปรเจ้าเมืองตองอูเจ้าเมืองอังวะเจ้าเมืองเชียงใหม่แล้วก็เชียงตุงเข้ามาทางกำแพงเพชรแล้วก็ลุกมาเรื่อยแล้วสุดท้ายก็มาเนี่ยฮะยึดทางพิษโลกนะก็มีพระมหาธรรมราชาครองเมืองอยู่ตอนนั้น
ครับ
ก็ ลุกเข้ามาต่อที่พระนครแล้วก็มาล้อมพระนครอยู่นะฮะ หลังจากนั้นก็พยายามจะตีอยู่พักใหญ่ตีไม่แตกนะฮะตีไม่แตกพระมหาอุปราชนี่บอกว่าให้ตีทุกด้านเลยเพราะกำลังมากกว่าร่วมร่วมห้าแสนนายนะฮะ
โอ้โห โอ้โห อืม ครับ
ทหารเนี่ยนะแต่พระเจ้าหงสาวดีบอกโอ้ไม่ไหวเพราะว่ากรุงศรีอยุธยานี้มีน้ำล้อมรอบบุกตียากต้องตีทางตะวันออกก็พยายามตีอยู่นานสองนานจนเมษาสองพันหนึ่งร้อยสิบสอง
อืม
ล่วงเข้ามานะสงกรานต์แล้วเนี่ยนะฮะก็ยังก็ยังไม่สามารถจะตีแตกได้นะแล้วก็ต่อมาพระมหาจักรพรรดิของเราเนี่ยก็ประชวรและสวรรคตในเวลาต่อมาพระสมเด็จพระมหินก็ขึ้นครองราชย์
ครับ อืม ครับ
ก็ยังตีไม่แตกอยู่ดีสุดท้ายเนี่ยนะฮะพระมหาธรรมราชาก็แนะพระเจ้าบุเรงนองบอกว่าไอ้เนี่ยพญารามเนี่ยเป็นแม่ทัพคนสำคัญของไทยเพราะนั้นต้องถ้าจะยึดกรุงศรีนี้ต้อง จัดการพญาราม
ครับ
ก็เลยหลอกล่อให้ บอกว่าพระเจ้าหงสาวดีจะยอมเป็นไมตรีให้ส่งตัวพญารามมา
อืม
ให้มาเจรจาพอปรากฏว่า ไป เอาพญารามออกไปปุ๊บปรากฏว่าโดนจับไปเลย
โอ้
ก็หลังจากนั้นก็โกรธแค้นก็ไม่ยอม ก็สู้กันอีกพักใหญ่จนที่สุดพระเจ้าหงสาวดีคิดอุบายให้พญาจักรีที่จับเป็นตัวประกันสมัยสงครามช้างเผือกเนี่ยมาเป็นไส้ศึก
อืม โอ้
ก็ทำนองเหมือนว่าพญาจักรีนี่หนีออกมานะฮะแล้วก็หนีได้ก็กลับเข้ามาที่พระนครศรีอยุธยานี่แหละ
ครับ อืม โอ้
แล้วก็พอพอสมเด็จพระมหินเอ่อเห็นพญาจักรีเข้ามาได้ก็เลยบัญชาการ สั่งให้เป็นผู้บัญชาการรบแทนพญารามที่โดนจับไปก่อน
แทนที่จะรบ
นี่แหละฮะ
ครับ
ก็แสบเลยนะก็ใส่ร้ายพระศรีสวราชว่าเป็นกบฏแล้วก็สำเร็จโทษไปแล้วพอได้เวลาอันควร
อืม
พญาจักรีก็ส่งซิกให้พม่าเข้าตรีกรุงศรีอยุธยาทุกด้านทำให้กองทัพพม่าเข้าสู่พระนครสำเร็จใช้เวลา
อ๋อ อืม
หนึ่งเดือนเท่านั้นเองที่พญาจักรี มาเป็นไส้ศึกเนี่ยอืม
ครับอันนี้คือหนึ่งพัน
แล้วก็แตกเมื่อวันที่เจ็ดสิงหาสองพันหนึ่งร้อยสิบสอง
โอ้ยวันที่เจ็ดสิงหาคมสองพันหนึ่งร้อยสิบสอง
อืม มันวันเดียวกันโดยบังเอิญ
เนี่ยผมเนี่ยสารภาพเลยนะไอเราก็คิดว่ามองไกลสุดคิดถึงวันเสียงปืนแตก
ใช่
ปีสองพันห้าร้อยเจ็ดเหตุการณ์เมื่อห้าสิบกว่าปีที่แล้วแต่พี่โก้ถอยไปไกลกว่านั้นอีก
ฮะ ฮะ นี่เรา
นะ
รายการเดียวมีเกร็ดให้ฟังด้วยเอา
ถอยไปไกลถึงสมัยกรุงศรีอยุธยาก่อนเสียกรุงครั้งที่สองและก็เป็นวันเดียวกันกับวันที่เจ็ดสิงหาคม
อ่า อืม
เมื่อนะกี่ร้อยปีเนี่ยพี่โก้
โอ้โหสองพันหนึ่งร้อยสิบสองอ่ะ
อ่า ห้าร้อยหกร้อยปีมาแล้ว สองพันหนึ่งร้อย ตอนนี้ สองพันห้าร้อย
อืม
นะฮะก็ห้าร้อยกว่าปีแล้วครับท่านผู้ชมครับบังเอิญช่างเหมาะเจาะว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญทางการเมืองที่เกี่ยวกับประเทศไทยและ
สี่ร้อยห้าสิบห้าปี
สี่ร้อยห้าสิบห้า ปีตอนนั้นอยู่ไหน
ไม่รู้อยู่ไหนเหมือนกันนะ
<laughs> คิดว่าไปช่วยเขาเปิดประตูไม่ใช่นะ
ครับ
ก้าวไกลก็ทำอย่างนี้เนี่ยทำให้นึกถึงอ่าอ่าในยุคที่สงคราม
คือคือคุณพิธาเนี่ยแกให้สัมภาษณ์ในหลายสื่อ
ครับ อืม ครับ
เมื่อวานนะผมฟังอยู่ก็แกก็บอกว่าเนี่ยไอสิ่งที่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือนว่าเอ่อจะ จะจับหนูตัวเดียวแต่เผาทั้งบ้านอา
ครับ อ่าค่รับ
แล้วก็ทางอาจารย์เจตแกก็บอกมันไม่ใช่หนูตัวเดียวแล้วเผาทั้งบ้าน
ครับ
มันเหมือนตอนเนี้ยถ้าเปรียบเทียบเนี่ยเหมือนหนุมานเผาลงกา
มันเป็นหนูที่ติดไฟด้วยนะหนูตัวนี้เอาเอาเอาไฟพ่วงแล้วก็มีเสื้อเกราะมีอะไรแล้วก็วิ่งไปทั่วหมด
อ่า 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 อ่า
นะฮะ หนุมานเนี่ยที่เผาลงกายังแค่เผาเมือง
อื
แต่กล่าวสำหรับก้าวไกลในครั้งนี้ในมุมของอาจารย์เจตมองว่านะครับก็จะเผาทั้งประเทศแล้วก็โยงไปถึงเรื่องของสมัยเสียกรุงครั้งที่สองอ่ะรวบ
ม อืม ฮะที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังนั่นแหละ
นะรวบรัดตัดความเป็นอย่างนี้
แล้วก็บอกว่าพูดง่ายๆคือใช้ยุทธศาสตร์ที่เราได้ยินบ่อยๆอ่ะโลกล้อมประเทศเนี่ยนะแล้วก็เนี่ยอยู่ๆก็บรรดาทูตสิบแปดประเทศเนี่ยก็เชิญไปนะแล้วสิบแปดประเทศพวกเนี้ยอาจารย์เจเขาบอกว่ามันประชาธิปไตยมากกว่าเราแล้ว
ครับ อืม
หลายๆประเทศก็ไม่ได้
มีปัญหาในตัวเองอยู่
อ่าก็มีปัญหากันทั้งนั้นแหละแล้วพูดง่ายๆก็สอใส่เกลือกอ่ะ
ก็ในทางกลับกันอาจารย์เจตก็มองว่าถ้าเราไปอยู่ที่บ้านเขาเมืองเขา
<laughs> ฮะ ฮะ
แล้วเราไปแสดงออกอย่างนี้บ้าง
อืม
ถามว่าคำว่ามารยาทนะท่านทูตานุทูตเอกอัครราชทูตเจ้าหน้าที่ทูตทั้งหลายเหล่านี้
ครับ
ท่านได้ตระหนักบ้างหรือเปล่าว่าเส้นแบ่งมันอยู่ที่ตรงไหนอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องการจะแสดงออก
อ่าอันนั้นคือในในส่วนของทูตนะแต่ในส่วนของก้าวไกลเองเนี่ย
อืม ครับ
ชัดเจนเขาก็มองว่าเนี่ยมันเหมือนเผาบ้านตัวเองเปิดประตูเมืองให้ข้าศึกเข้ามา
อืม ครับ
นะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของเราแล้วไอ้เรื่องของเอ่อกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็บัญญัติเอาไว้อย่างเงี้ยก็สู้กันไปสิอืม
ครับ ก็เอาเป็นว่าทั้งทั้งคนมาหรือคนที่มาร่วมตรงเนี้ยต่างก็ดูเหมือนจะไม่มีเส้นแบ่งนะก้าวไกลเองก็คงจะเลยทูตเองก็จะล้ำเข้ามา
อืม อืม
แล้วก็อาจารย์เจตผมไม่แน่ใจอาจารย์สอน เกี่ยวกับเรื่องการทูตด้วยหรือเปล่าอาจารย์ก็จะลำดับเกี่ยวกับเรื่องของการทูตเขาทำกันทั้งหมดแหละเพียงแต่ว่านะเวลาไปพบปะไปพูดคุยนะก็มักจะมีข้อ
อืม
สรุปร่วมกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือจะไม่มีรูปภาพอย่างนี้ออกมาโชว์
อ่า
และจะไม่มีชื่อออกมาเปิดเผยและเรื่องที่จะรายงานก็จะเป็นเรื่องที่ภายในของประเทศหนึ่งสู่อีกประเทศหนึ่ง
อืมอืม คือมันเหมือนว่าสถานทูตแต่ละแห่งเขาก็ต้องการข้อมูลเกี่ยวกับการเมืองของประเทศที่เขามาประจำทูตเหล่าเนี้ย
อืม อืม คือไม่ผิดที่ก็จะมาแสวงหาความเคลื่อนไหวต่างๆแต่วิธีการและก็สิ่งที่นำออกไปเสนอนั่นแหละสิ่งที่อาจารย์เจตมองถึงเรื่องของคำว่ามารยาท
ใช่ใช่ ใช่ อืม
ทั้งจากนักการทูตและก็จากทั้งคนที่ไปเชิญหรือคนที่มาพบปะกัน
ครับ